นี้นะครับน้ำเข้านะครับ บริเวณแถวๆบ้านยวนนะครับ น้ำเข้าจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้ก็เข้ามานะครับ ข้ามถนนริมแม่น้ำมานะครับ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ดูนะครับ ความแรงของน้ำนะครับ ก็ไหลไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้สองข้างก็ท่วมแล้วนะครับ ท่วมแล้วนะครับ นี่บ้านหลังนี้ท่วมไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ท่วมหมดแล้วนะครับ ความแรงของน้ำที่ข้ามถนนมานะครับ พาไปดูกันนะครับ โอ้ แรงมาก จะถึง โรงช้างหมูป่าไหมเนี่ย น้ำแรงมากเลยนะครับ โอ้ยแรงแท้ แรงมากเลย เขาบอกว่า บริเวณบ้านหลังนี้นะครับติดริมน้ำเขื่อนมันพังนะครับ น้ำไหลเข้ามานะครับ น้ำแรงมากเลยครับ โอ้ย น้ำไหลแรงมาก ดูครับดูความแรงของน้ำมันข้ามมาแล้วนะครับ น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ข้ามมาแล้ว